วันนี้นะครับก็ขอทำความเข้าใจกับ บรรดาบุคลากรของเทศบาลตำบลท่าชนะ ในเรื่องของงานประชาสัมพันธ์ ครับงานประชาสัมพันธ์เป็นส่วนหนึ่งนะครับของเทศบาลตำบลท่าชนะ งานประชาสัมพันธ์นี่ก็มีหลาย รูปแบบนะครับ ก็มีตั้งแต่ Facebook มีไลน์มีเอกสารมีวารสารแผ่นพับแผ่นปลิว หนังสือพิมพ์นะครับ ไวนิลป้ายโฆษณาอะไรต่อมีอะไรก็เยอะแยะหมดนั่นคือ เป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ ผู้รับผิดชอบก็คือเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ว่าจะมีหัวคิดแนวคิดในการที่จะประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้อง ที่อยู่ในเขตเทศบาลหรือว่าพ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบเรื่องราวของทางราชการเรื่องราวของงานของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ การประชาสัมพันธ์ก็เป็นหน้าที่ของ หน่วยงาน นะครับ เป็นหน้าที่ของกองงานต่างๆที่จะประชาสัมพันธ์งานของตัวเอง ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้เช่นกองช้าง ก็เจ้าหน้าที่ของกองช้างก็จะต้องทำการประชาสัมพันธ์เรื่องราวของกองช้าง ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบรับรู้ ไม่มีใครที่จะอธิบายขยายความ ได้ดีเท่ากองช้างถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ ที่สังกัด ฝ่ายประชาสัมพันธ์จะอธิบายเรื่องของกองช้างก็คงจะ อธิบายได้ไม่ดีหรือว่าทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ได้ไม่ดีเท่ากับ เจ้าหน้าที่ของกองช้าง กองคลังก็เช่นเดียวกันใครจะรู้ดีว่ากองคลัง นะครับใครจะอธิบายขยายความต่างๆอธิบายเรื่องของการเสียภาษีเก็บภาษีการประเมิน ภาษีได้ดีเท่าเจ้าหน้าที่ของกองคลังนะครับ ฝ่ายสาธารณสุขก็เช่นเดียวกัน ใครจะอธิบายขยายความ เรื่องของกองสาธารณสุขได้ดีว่า เจ้าหน้าที่ของกองสาธารณสุขเพราะฉะนั้นงานใครงานมันเจ้าของเรื่องก็จะเป็น ผู้ที่จะอธิบายหรือประชาสัมพันธ์งานได้ดีกว่าบุคคล อื่น บุคคลภายนอก ของงานนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็อยากจะให้งานของเทศบาลเจ้าหน้าที่ของเทศบาลแต่ละฝ่าย แต่ละงานแต่ละกองได้ทำการประชาสัมพันธ์งานของตัวเองให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบ ที่นี้บางคนยังเข้าใจว่า <coughs> งานประชาสัมพันธ์ ก็ฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็ต้องมีหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ถูกต้องนั่นคือหน้าที่ของฝ่ายประชาสัมพันธ์ จะทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ต่างๆแต่ว่า ไม่ได้หมายความว่า เจ้าหน้าที่จะต้องทำเองเสียทุกเรื่องนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ เทศบาลตำบลท่าชนะ มี ห้องน้ำห้องส้วมมีไว้ทำไร ก็มีไว้บริการ คนของเทศบาลมีไว้บริการพี่น้องประชาชน ผู้ดูแลห้องน้ำห้องส้วมคือใครก็คือแม่บ้านนะครับจะดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยความสะอาดนะ น้ำขาดไหมสกปรกไหมก็เป็นหน้าที่ของ แม่บ้าน แม่บ้านที่จะต้องดูแลรักษาตรงนี้ แต่ถามว่าห้องน้ำห้องส้วมใครมาใช้บ้างก็ทุกคนนะครับ ในเทศบาลตำบลท่าชนะพี่น้องประชาชน มาที่เทศบาลก็ต้องมาใช้ห้องน้ำห้องส้วมเจ็บขี้เจ็บเหี่ยวไปไหนครับก็ไปที่ห้องน้ำห้องส้วมของเทศบาลใช่ไหมครับ อันนี้แหละครับเปรียบเทียบง่ายๆว่า งานประชาสัมพันธ์ด้านสถานีวิทยุกระจายเสียงของเทศบาลตำบลท่าชนะก็เหมือนกับห้องน้ำห้องส้วมนั่นแหละนะเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับก็มีหน้าที่ดูแลห้องน้ำห้องส้วมนะครับ ซึ่งที่นี้ คนอื่นคนนอกที่ไม่ได้ดูแล ห้องน้ำห้องส้วมแต่ว่าทุกคนก็ต้องใช้บริการห้องน้ำห้องส้วมเจ็บขี้เจ็บเหี่ยวก็ต้องมาขี้เหี่ยวอยู่ในห้องน้ำห้องส้วมใช่ไหมครับ แต่ว่าคนทำความสะอาดคนดูแลคนรักษาคือใครก็คือ แม่บ้านนะครับ ไม่มีใคร นะครับไม่มีใครที่ว่าเจ็บขี้เจ็บเหี่ยวแล้วบอกว่า กว่ากันไปขี้ไปเหี่ยวแทนฉันกันนะไม่มีว่าไม่ได้นะครับงานประชาสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันนะครับ งานของกองช้างกองช้างก็ต้องประชาสัมพันธ์เองนะครับจะให้คนอื่นประชาสัมพันธ์แทนก็คงจะได้ไม่ดีเท่าเจ้าของเรื่อง งานคลังก็เหมือนกันนะครับ ใครจะมา บอกใครจะมาประชาสัมพันธ์ได้ดีกว่า เรื่อง ของเจ้าหน้าที่กองคลังนะครับเรื่องของคลังก็เจ้าหน้าที่คลังก็ควรจะประชาสัมพันธ์เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขก็ต้องประชาสัมพันธ์เรื่องราวของกองสาธารณสุขนะครับเพราะฉะนั้นทุกงานทุกกองอย่าว่างว่าเมื่อมีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์แล้วต้องให้เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ดำเนินการแต่เพียงลำพังอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับเหมือนกับห้องน้ำห้องส้วมของเทศบาลนั่นแหละ เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ก็เหมือนกับ แม่บ้านที่ดูแลห้องน้ำห้องส้วมของเทศบาลนะครับทีนี้ทุกงานทุกกองทุกฝ่ายนะครับก็เหมือนกับฐานที่ปวดท้องปวดขี้ปวดเหี่ยวฐานก็ต้องมาขี้เหี่ยวเองคนอื่นจะมาขี้เหี่ยวแทนไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะ ต้องทำความเข้าใจว่างานประชาสัมพันธ์มีไว้บริการ ทุกกองทุกกองงานที่จะมาประชาสัมพันธ์งานของตัวเองก็เหมือนกับห้องน้ำห้องส้วมเนี่ยทุกกองทุกกรมทุกคนเจ็บขี้เจ็บเหี่ยวต้องมาขี้เองนะครับก็ข้อทำความเข้าใจ ให้ ทุกๆฐานนะครับที่มีความรู้มีปริญญานะครับได้เห็นคุณค่าของ การประชาสัมพันธ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงนะครับ ถ้าทุกคนบุคลากรในเทศบาลมองว่าการประชาสัมพันธ์เป็นหน้าที่ของฝ่ายประชาสัมพันธ์แต่เพียงฝ่ายเดียวไม่ถูกต้องนะครับ เพราะงานประชาสัมพันธ์เป็นงานที่ทุกคนจะต้องประชาสัมพันธ์งานของตัวเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องให้ความร่วมมือนะครับกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ด้วย เจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์เขาก็จะต้องมีการดูแลนะครับห้องส่งนะสถานีวิทยุเอาไว้นะครับ เพื่อจะให้ทุกท่านได้ใช้บริการได้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ สำหรับเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์เองนะครับ ก็จะต้องมีการพัฒนาตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน ในการที่จะดำเนินรายการทางสถานีวิทยุนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะต้องมีทำการปรับปรุงดูแลบำรุงรักษาสถานีวิทยุนะครับ ไม่ใช่ว่าเช้าขึ้นมาถึงก็เปิดสถานีนะเปิดเพลงทิ้งไว้แล้วก็สูญหายไปมาอีกทีนึงก็ตอนโน้นนะ3 โมง 4 โมงนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ของกรมฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ ก็จะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับพัฒนาตัวเองนะครับ ในการทำหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ให้สมบูรณ์แบบนะครับเราจะไปพึ่งคนอื่นทั้งหมดก็ไม่ได้ เพราะเรามีหน้าที่โดยตรงตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ตระหนักว่างานประชาสัมพันธ์เป็นส่วนหนึ่งของเทศบาลที่ทุกคนจะต้องให้ความร่วมมือนะครับ แต่ว่าผู้ดูแลก็จะต้องมีความสำคัญเช่นเดียวกัน ผู้ดูแลก็จะต้องเป็นหลักนะครับ ในการที่จะช่วยสนับสนุนนะครับ บุคคลภายนอกหรือว่าคนอื่นที่ว่าไม่ได้รับผิดชอบงานประชาสัมพันธ์โดยตรงนะครับจะต้องเป็นพี่เลี้ยงได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์เองก็จะต้องเป็นหลักและก็ต้องพัฒนาตัวเอง ให้คำแนะนำกับคนอื่นที่เข้ามาดำเนินรายการได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ ฉะนั้นสถานีวิทยุถือว่าเป็นงานประชาสัมพันธ์นะครับที่บุคลากรในเทศบาลนะครับทุกกองทุกงานจะต้องมาทำการประชาสัมพันธ์งานของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อเราสร้างสถานีวิทยุไว้แล้ว เพื่อการประชาสัมพันธ์งานของเทศบาล เราก็ควรจะใช้ให้คุ้มค่าก็อยากจะให้นะทุกกรมกองนะครับทุกกองงานได้เห็นความสัมพันธ์ได้เห็นความสำคัญของการประชาสัมพันธ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เราอย่าคิดว่าสถานีวิทยุกระจายเสียงนะครับล้าสมัยไม่ทันสมัยครับ อันนี้ไม่จริงครับนะยังไม่จริงนะเพราะว่าการประชาสัมพันธ์ต้องมีหลายรูปแบบ ก็ยังมี ประชาชนนะครับ ที่เขารับฟังสถานีวิทยุอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเราจะให้ข้อมูลให้สิ่งที่ดีๆ กับผู้ฟังหรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่าเราเท้าแต่เปิดเพลงอย่างเดียว บางทีท่านผู้ฟังบางคนก็บอกว่าก็ไม่อยากฟังเพลงเขาสามารถหาฟังที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าเป็นข้อมูลข่าวสารความรู้ต่างๆเนี่ยนะ ก็สามารถที่จะรับฟังได้จากผู้มีความรู้จากบุคลากรที่ ทำงานในเรื่องนั้นๆโดยตรงยกตัวอย่างเช่น เจ้าหน้าที่ฝ่ายนิติกรนะครับเนี่ย ก็สามารถที่จะนำเรื่องราวของกฎหมายนะครับไปประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบเกี่ยวกับ กฎหมายของเทศบาลว่าจะต้องพูดเรื่องไรบ้างอธิบายเรื่องไรบ้างให้ พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบฝ่ายพัฒนาชุมชนก็เช่นเดียวกันนะครับ ต้องประชาสัมพันธ์งานพัฒนาชุมชนบ้าง มีหน้าที่ทำอะไรบ้างบริการพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างคนเฒ่าคนแก่คนชราเป็นอย่างไรบ้างนะช่วยเหลือเขาอย่างไรทำอย่างไรนะครับนี่แหละครับการทำงานต้องมีการประชาสัมพันธ์ ถ้าไม่มีการประชาสัมพันธ์คนอื่นเขาก็ไม่รู้ ทำงานไปก็เหมือนเขาไม่ได้ทำนะเพราะฉะนั้นการประชาสัมพันธ์มีความสำคัญนะครับสถานีวิทยุกระจายเสียงก็เป็นส่วนหนึ่งของงานประชาสัมพันธ์ที่เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย จะต้อง ประชาสัมพันธ์งานของตัวเองจะให้คนอื่นประชาสัมพันธ์แทนมันก็คงไม่ดีเท่ากับเจ้าของเรื่องใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้ทุกคนนะ เห็นความสำคัญของการประชาสัมพันธ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงด้วยนะครับ สำหรับการประชาสัมพันธ์ทางรูปแบบอื่นๆนั้นก็สุดแล้วแต่นะครับก็ อาจจะประชาสัมพันธ์กันแบบไหนรูปไหนพันธุ์พืชก็สุดแล้วแต่แต่ตรงนี้ สถานีวิทยุเนี่ยเรา ทุกทอดทิ้ง คำว่าทุกทอดทิ้งตรงนี้ทุกทอดทิ้งตรงนี้ก็หมายความว่าไม่มีผู้มาดำเนินรายการคือว่าไม่มีผู้ที่จะมาประชาสัมพันธ์งานผ่านทางสถานีวิทยุเลยนะเปิดแต่เพลงตั้งแต่เช้าจนวันเย็น <laughs> นะเช้าถึงก็เปิดนะเปิดสวิตช์เปิดคอมเสร็จเรียบร้อยเปิดประตูเรียบร้อยก็ใส่เพลงเข้าไป200เพลงหมุนเวียนพอต่อเช้าก็เปิด ท่านี้อย่างเดียวแล้วนะเพราะว่าเพลงมันอยู่ใน โปรแกรมเรียบร้อยแล้วก็หมุนเวียนอยู่แบบนั้นนะไม่มีประโยชน์ไรถ้าว่า เปิดสถานีวิทยุไว้พันนี้นะครับก็อยากจะชี้แจงให้รับทราบว่าเราจะต้องมีการประชาสัมพันธ์งานของหน่วยงานของกองงานต่างๆให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ด้วยเพลงนั้นเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นตัวดึงดูดให้คนเข้ามาสนใจ ฟังสถานีของเราด้วยสลับกันไปไม่ให้เกิดการเบื่อการเซ็งนะครับ ก็ขอเรียนให้ทราบว่าสถานีวิทยุของเราเนี่ยเป็นสถานีวิทยุ สาธารณะ เราไม่มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ไม่มีการเรียกเก็บรายได้ใดๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยคนในเทศบาลนี่แหละ บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถทำงานประชาสัมพันธ์งานของตัวเองนะครับ ครับ นี่คือเรื่องของสถานีวิทยุ ก็ขอชี้แจงให้ทราบว่า ถ้าหากว่าไม่มีใครที่จะมาช่วยเหลืองานประชาสัมพันธ์ในการประชาสัมพันธ์งานของแต่ละงานได้ ครับ ก็สถานีวิทยุก็ไม่ทราบว่าจะตั้งขึ้นไว้ทำไรนะครับนะ เพราะว่าตอนสิ้นปี 2567 นี้ สถานีวิทยุต่างๆ คลื่นวิทยุต่างๆ เนี่ยจะถูกนำไปประมูลนะ เขาจะเรียกคืนแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาที่ตั้งสถานีกันมาทั่วประเทศเนี่ย ถือว่าเป็นการทดลองออกอากาศ ยังไม่มีการออกอากาศจริง ต่อจากนี้ไป กสทช. เขาก็จะเรียกคืนสถานีวิทยุต่างๆ ใครต้องการทำสถานีก็ต้องไปประมูลเอา ต้องไปลงทุนประมูลเอาคลื่นความถี่มานะครับ แต่สำหรับสถานีวิทยุของเทศบาลเนี่ย เป็นสถานีวิทยุที่เราขออนุญาตเพื่อประชาสัมพันธ์เป็นการสาธารณะ ไม่มีค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์ ไม่มีรายได้นะครับ ทาง กสทช. เขาก็อนุโลม ถ้าหากว่าเราจะทำต่อ ก็ให้ไปยื่นเรื่องขอทำต่อได้ โดยเขาจะไม่เอาคลื่นของเราไปทำการประมูล แต่ถ้าหากว่าเราไม่ทำต่อแล้ว เราก็จะคืนคลื่นความถี่ให้กับเขาไป เขาก็จะนำคลื่นความถี่นี้ไปทำการประมูลต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ ก็อยากจะชี้แจงให้ทราบว่าสถานีของเรานะครับ ก็ได้รับการอนุโลมนะครับ ไม่ต้องเหมือนกับสถานีอื่นๆ นะครับนะ ที่จะขออนุญาตนะ ต้องเสียค่าเช่า ค่าตั้งสถานีแพงนะครับ ของเรานี่เขาถือว่าเป็นการบริการสาธารณะนะครับ ก็ให้เรายื่นเรื่องนะ เพื่อที่จะดำเนินการต่อได้ โดยไม่ต้องเอาคลื่นของเราไปประมูลนะครับ เราก็ไม่ต้องไปประมูลกับเขานะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี แต่ถ้าหากว่าเราทำไม่ได้นะ เราทำไม่ได้ ไม่มีใครดำเนินรายการ ไม่เห็นความสำคัญตรงนี้นะครับ ก็ไม่ควรจะมีสถานีวิทยุอีกต่อไปนะครับ เพื่อจะได้ไม่สิ้นเปลืองค่าแอร์ <laughs> ไม่สิ้นเปลืองค่าจ้างคนดูแลสถานีนะครับ ไม่สิ้นเปลืองหลายๆ อย่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองคิดดู แต่ว่าถ้าเราสร้างขึ้นแล้วนะ เรามีแล้วนะครับ ถ้าเราใช้ให้เกิดประโยชน์ มันก็คุ้มค่ากับเงินภาษีที่พี่น้องประชาชนได้เสียนะครับนะ เป็นค่าเงินเดือนบ้าง ค่าอะไรต่อมีอะไรที่เทศบาล ใช้ บริการอยู่ตอนนี้นะครับ ก็มาจากเงินภาษีของพี่น้องประชาชนทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรนะครับ ให้ คุ้มค่ากับเงินภาษีของพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ได้เสียให้กับ ประเทศชาติ กับท้องถิ่นครับ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ แล้วก็ขอความร่วมมือถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็เหมือนกับที่ผมได้ อธิบายแล้วนั่นแหละครับนะครับ ถ้าเราไม่สามารถดำเนินการนะครับ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงได้อีกต่อไปก็รู้สึกว่า น่าเสียดายนะครับ เพราะว่า สถานีวิทยุ ที่ตั้งขึ้นในหน่วยงานของท้องถิ่นนะครับ ก็มีไม่กี่แห่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานีวิทยุของเทศบาลตำบลท่าชนะในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับลองสืบถามดูนะครับว่ามีที่ไหนบ้างนะครับ เทศบาลตำบลท่าชนะถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่มีสื่อทางสถานีวิทยุในการประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะครับ และในอนาคตนะครับนะ สถานีวิทยุ จากที่เราเคยออกอากาศคลื่นความถี่แบบเดิมๆก็จะต้องถูกเปลี่ยนไปถ้าเรายังดำเนินการต่อนะครับ ก็คงจะต้องมีการปรับนะ ของกสทช.อาจจะเป็นคลื่นวิทยุแบบดิจิตอลนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นคลื่นอนาล็อกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นดิจิตอลก็คิดว่าคงจะ ส่งกระจายเสียงได้ กว้างไกลกว่าเดิมนะเพราะฉะนั้น เรามีสถานีวิทยุอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นโอกาสดีกว่าหน่วยงานอื่นๆนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ แล้วก็คิดว่าคงจะได้รับความร่วมมือนะครับจาก บุคลากรของเทศบาลตำบลท่าชนะทุกๆท่านถ้าเรามีใจที่จะให้กับ งานของ เทศบาลในเมื่อเรา เป็นผู้ที่ รับเงินเดือนจากภาษีของพี่น้องประชาชนเราคิดว่าเราก็คงจะทำให้คุ้มค่ากับเงินภาษีที่เราได้รับนะครับ